ผมขอจำลองแบบนี้แล้วกันนะ สมมุติว่าขั้นบันไดภาษีคือบ่อน้ำครับ เออ คือเราจะมีบ่อน้ำเนี่ยหลายๆบ่อใช่ไหมนะครับ เรียงๆกัน แต่ละบ่อเนี่ยมันก็มีความจุไม่เท่ากัน ซึ่งบ่อเนี่ยก็จะไล่ตั้งแต่เล็กไปใหญ่นะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยมีน้ำเยอะมากนะครับ มีน้ำปริมาณแบบเยอะมากๆนะครับ ประมาณหนึ่งล้านลิตรก็แล้วกัน เออ แล้วเราต้องเอาน้ำล้านลิตรเนี่ยไปเทใส่แต่ละบ่อฮะ นะ ทีเนี้ยในบ่อแรกเนี่ยนะครับ มันมีความจุนะครับ อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรครับ แล้วบ่อแรกเนี่ยนะ ความดีของมันคือไม่มีคนดูแล บ่อเนี้ยไม่เสียอะไรเลย เอาน้ำไปเทได้เต็มๆเลย น้ำนี่เปรียบเหมือนเงินนะ ลืมบอก ต่อมาบ่อที่สองครับ เพราะว่าเรามีน้ำอยู่ล้านหนึ่งใช่ปะ เราใส่ไปแล้วในบ่อแรกเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรนะ เราก็เลยจะเหลืออยู่ แปดแสนห้าหมื่น ลิตรใช่ไหม บ่อที่สองเนี่ยนะครับ ก็สามารถจุน้ำได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรเช่นกันนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยเอาน้ำไอ้ แปดแสนห้าหมื่น เนี่ยมาเทเข้าไปในบ่อที่สองนะครับ อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรครับ แต่ว่าบ่อนี้มีคนดูแล นะครับ คนดูแลคือสรรพากรนะ คนดูแลบอกว่า เอ้ย ถ้าจะมาใช้น้ำที่บ่อฉันเนี่ยนะ เธอช่วยแบ่งน้ำให้ฉันสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรได้เปล่า ขอสัก เจ็ดพันห้าร้อย ลิตรอะได้ไหม นะครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ ค่าดูแลบ่อนะฮะ ต่อมานะครับ บ่อที่สามนะครับ ไซส์มันใหญ่ขึ้นแล้ว บ่อเนี้ยนะครับ จะจุได้ประมาณ สองแสน ลิตรนะเพื่อนๆ เราก็เลยเอาน้ำเนี่ยมาใส่ไว้ในบ่อที่สามเหมือนกัน แต่บ่อที่สามอ่ะ พอไซส์ใหญ่ขึ้น ค่าดูแลก็เลยเยอะขึ้นหน่อยนะ คนดูแลบ่อเนี่ย ไอ้คันบ่อที่สามเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ย บ่อเนี้ยขอค่าดูแล สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขอแบ่งน้ำอ่ะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแสน ได้ไหม ขอ สองหมื่น ลิตรนะได้ไหมนะครับ ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ อ่ะ เอาไป นะครับ ให้ไปแล้ว แล้วก็ต่อมาบ่อที่สี่นะครับ บ่อนี้ก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ จุได้ สองแสนห้าหมื่น ลิตรนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนั่นแหละนะครับ เอ่อ ทีเนี้ยบ่อเนี้ยคนดูแลก็เคี่ยวกว่าเดิมเนี่ย เก็บเงินเยอะขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เออ คนดูแลบอกขอเก็บค่าตง เอ่อ เจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลิตรนะเพื่อนนะครับ เราก็ให้ไป แปลว่าไอ้ สองแสนห้าหมื่น เราเนี่ยก็โดนแบ่งเค้กไว้ที่เขานะครับ เอ่อ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบ่อถัดไปนะครับบ่อนี้คนดูแลบอกขอเก็บค่าส่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะความจุบ่อนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ลิตรเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเก็บเยอะมากนะ เก็บไป ห้าหมื่น บาทนะครับเทเทไป สองแสนห้าหมื่น หายไป ห้าหมื่น นะครับโอ้คนเก็บนี่โหดจังเลยอะนะครับ โอเค แต่ว่าจากตั้งต้นเนี่ยนะครับเรามีล้านหนึ่งเห็นปะเราก็จะแบ่งไปใส่ในแต่ละบ่อเพื่อนๆนะครับบ่อแรกเนี่ยใส่ได้แสนห้าไม่โดนเก็บค่าเลยเลยนะครับบ่อที่สองเนี่ยใส่ได้อีกแสนห้าโดนเก็บไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่อที่สามเนี่ยเอ่อโดนไปอีก สองแสน เก็บไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่อที่สี่นะครับโดนไปอีก สองแสนห้าหมื่น นะครับโดนเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของในบ่อนี้นะแล้วก็บ่อที่ห้านะครับโดนไปอีก สองแสนห้าหมื่น โดนไปเก็บไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาจริงๆยังมีบ่อเหลืออีกนะบ่อสูงสุดเนี่ยก็คือบ่อที่เอ่อช่วงที่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า นะครับมีอีกแต่ว่าบ่อของเราเนี่ยเรามีล้านหนึ่งใช่ปะมันก็เลยเอามาเทได้ประมาณห้าบ่อนั่นเองนะครับ รวมกันทั้งหมดนะครับเพื่อนๆจะได้เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะช่วยเหลือตัวเองในการลดหย่อนนะก็คือการที่เราจะเอาน้ำเนี่ยจากต้นทางเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยครับให้เราไม่อยากเอาไปเทในบ่อเยอะเนี่ยเราต้องหาที่ถ่ายเทน้ำเพื่อนที่ถ่ายเทน้ำเนี่ยก็จะมีหลายตัวนะครับที่ถ่ายเทน้ำเนี่ยก็จะมีทั้ง เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเอ่อกองทุนรวม Provident Fund ประกันสังคมประกันชีวิตนะครับมีหลายตัวมากเลยลองไปหาในอินเทอร์เน็ตดูว่าแต่ละตัวลดหย่อนได้เท่าไหร่ซึ่งถ้าเราลดหย่อนไปเยอะเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ยเอามาใส่แต่ละบ่อน้อยลงไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราลดหย่อนเนี่ยนะครับเราควรดูในเรื่องราวต่อไปนี้เช่นกันนะหนึ่งถ้าลดหย่อนแล้วเงินสำรองฉุกเฉินหายไปหมดเลยอันนี้ไม่ควรนะควรมีเงินสำรองสัก สามถึงหก เท่าของรายจ่ายไว้ด้วยนะครับ สอง ลดหย่อนเนี้ยต้องเป็นไปตามแผนการเงินในอนาคตเราไม่ใช่ว่าเราเห่อลดหย่อนไปตามคนอื่นแล้วก็หมดเลยนะครับแผนการเงินเราล่มหมดอย่างนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวนะเพื่อนๆสามเวลาเราลดหย่อนเนี่ยเราควรจะ planning ตั้งแต่ต้นปีไม่ใช่มา planning ปลายปีแต่ที่ผมมาพูดช่วงนี้ปลายปีเพราะว่าเพื่อนๆสนใจช่วงนี้พอดีแต่ถ้าทำได้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะมันง่ายเพราะมันจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเงินได้ทั้งปีของฉันเนี่ยปีนี้มันกี่บาทนะฉันจะได้วางถูกว่าแต่ละเดือนเนี่ยฉันควรที่จะทยอยลงทุนทุกๆเดือนเนี่ยเราเรียกว่า ดี ซี เอ เนี่ยเดือนละเท่าไหร่กันแน่นะครับมันทำให้เรา planning ง่ายอ่ะเพื่อนๆว่าเราจะเอาน้ำใส่แต่ละบ่อเท่าไหร่เรายอมเสียภาษีเท่าไหร่มันสบายใจกว่ากันเยอะดีกว่ามาหูตูบสิ้นปีนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับรู้แล้วนะคิดง่ายๆว่าน้ำแต่ละบ่อนะครับใส่แล้วมีความจุเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ถามอาร์ตได้นะครับยินดีพร้อมให้คำปรึกษาช่วยเหลือเพื่อนๆนะเพราะว่าจะสิ้นปีแล้วพร้อมช่วยนะครับ